สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้วันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม ฟุตบอลที่มีให้ลุ้นให้เชียร์กันในช่วงฟีฟ่าเดย์ยังเป็นเกมทีมชาตินะครับหลังจากเมื่อคืนนั้นมีทั้งอุ่นเครื่องมีทั้ง ฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกและก็ฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก คืนนี้ ช่วง เช้าตรู่ตามเวลาบ้านเราก็ยังมี เกมทีมชาติที่อเมริกาใต้เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับเล่นกันช่วงเช้าเลยนะครับ 7:30 น.ตามเวลาบ้านเราบราซิลครับ ยอดทีมมหาชน ที่มีแฟนฟุตบอล มากมายทั่วโลกนะครับเจอกับโบลิเวียบราซิลอันดับ 3 อันดับฟีฟ่านะครับส่วนโบลิเวียอันดับ 75 เมื่อคืนนี้ 2 ทีมใหญ่ใน โซนอเมริกาใต้ก็ชนะไปแล้วทั้งอุรุกวัยและก็อาร์เจนตินา ในการเฉือนคู่แข่งด้วยผลต่างประตูเดียวนะครับ คืนนี้ ถือว่าเช้านี้นะครับเช้าวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นคิวของบราซิล คุมทีมโดยตีเต้นะครับก็มีนักเตะ ซูเปอร์สตาร์ มากมายอยู่ในทีมหลังจากที่มีเกมอุ่นเครื่องไป เมื่อ ปลายปีที่แล้วโน่นนะครับแล้วก็พักเลยครับไม่ได้เล่นเกมทีมชาติอีกเลยชนะเกาหลีใต้ไป 3-0 นะครับ นัดนี้ นักเตะที่เรียกมาแน่นอนนำโดยเนย์มาร์นะครับนักเตะดังในยุโรปทั้งในพรีเมียร์ลีกใน กัลโช่นะครับในลาลิก้า ยังมี คูตินโญ่นะครับ คูตินโญ่ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในทีม แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญด้วยตอนนี้กลับไปอยู่บาร์เซโลนานะครับผู้รักษาประตู เอเดซอนนะครับจากแมนซิตี้เป็นมือหนึ่งเพราะว่าอาริซง ของลิเวอร์พูลนั้นมีอาการบาดเจ็บนะรุกนอกจากเนย์มาร์แล้วยังมีริชาร์ลิซอนจากเอเวอร์ตันนะครับ มีเอเวอร์ตันจากเบนฟิก้าแน่นอนมีฟิมิโนจากลิเวอร์พูลแล้วก็ โรดริโก จากเรอัลมาดริดนะครับดูชื่อชั้นผู้เล่นของบราซิลนั้นเหนือกว่า โบลิเวียของฟาริอัสนะครับที่นักเตะเกือบทั้งทีมเลยเล่นอยู่ในลีกโบลิเวีย จะอยู่ใน ลีกยุโรปแค่คนสองคนแล้วก็ไม่ใช่ทีมใหญ่อะไร นะครับมองดูแล้วไม่น่ารอด คือต้องบอกว่าไม่รอดนะครับมาเยือนด้วยโบลิเวีย การที่อุรุกวัยกับอาร์เจนตินาชนะคู่แข่งแค่ประตูเดียวก็เป็นโอกาสของบราซิลที่จะ ถล่มคู่แข่งอย่างโบลิเวียนะครับ น่าจะ มี2ประตูเป็นอย่างน้อย นะครับเพราะว่าแนวรับก็ถือว่าแข็งแกร่งมีติโก้ซิลวาตอนนี้อยู่กับเชลซีนะครับมีมาคินยอสจากปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยโอกาสที่โบลิเวียจะเจาะ แนวรับของบราซิลนั้นยาก วันนี้ตั้งไว้ก่อน 2 ประตู แล้วก็ลุ้นประตูที่ 3 นะครับแม้ว่าจะห่างหายจากสนามแข่งไปนาน แต่ว่าความสามารถเฉพาะตัวทีมเวิร์กที่เคยเล่นกันมา น่าจะทำให้บราซิลเอาชนะได้ขาดครับ 2 ประตูเป็นอย่างน้อยแล้วก็ลุ้นประตูที่ 3 ซึ่งเชื่อว่า บราซิลทำได้ สำหรับท่านสมาชิกและทุกท่านนะครับ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แอดดี้วีรศักดิ์ รวมทาง Line แอดนะครับ แอดไปที่ 888 AD ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ